เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ แต่หน้าซีดมากเลยเนาะ ไหวไหม
เก่งเฉย
จริงเหรอหายใจเข้าออกลึกๆนะดึงออกนะ ไหวไหม
ๆโอเคค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ เรียกว่ามือเบานะเนี่ยเรา แสบไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหม
ได้อยู่ค่ะ พี อาร์ พี นี่มันต่างจาก skin booster ยังไงอะคะ
พี อาร์ พี ก็จะเป็นการดึงเลือดของตัวเราเองเนาะ แล้วก็นำเอาไปปั่นนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น growth factor เข้ามาช่วยบำรุง แล้วก็ซ่อมแซม แล้วก็จะมีหลาย indication นะคะ ก็สามารถฉีดที่ผิวได้ ฉีดที่ผมได้ ฉีดเข้าข้อเข่าได้ ก็จะช่วยรักษา ถ้าเป็นอย่างที่ผิวนะ ก็จะช่วยรักษาฝ้าได้ หลุมสิวได้ รอยสิว รอยแผลเป็นอะไรเงี้ยได้ค่ะ
ต้องฉีดบ่อยบ่อยแค่ไหนอะคะ
ฉีดทุกสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็แนะนำอย่างน้อยสามรอบเนาะ สามถึงห้ารอบ
อืม
แล้วก็จะเห็นผลลัพธ์ดีที่สุดก็คือหนึ่งอาทิตย์ก็จะเริ่มเห็นผลชุ่มชื้นขึ้นแล้ว แล้วหลังจากนั้นเห็นผลลัพธ์มากที่สุดประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไฟโบบลาสต์อะไรอย่างนี้เนาะ หน้าก็จะผิวจะฟูขึ้น หน้าชุ่มชื้นมากขึ้น
มันต่างจากรีจูรันใช่ปะ
ต่างจากเรโจรันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบว่า growth factor หลายๆอันเนาะ เรโจรันจุดเด่นเขาคือจะเป็นบำรุง แต่ว่าไม่ได้แบบว่าฟื้นฟูมากเท่าตัว พี อาร์ พี พี อาร์ พี จะเป็นแบบ growth factor
มันก็คือเอาเลือดตัวเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาตัวเองเข้าไป ถ้าเป็นเรโจรันก็จะสกัดมาจากปลาแซลมอนเนาะ ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอน
แล้วอย่างนี้สมมติว่าฉีดครั้งหนึ่งทั่วหน้าอย่างเงี้ยค่ะสามารถฉีดคู่กับอย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ให้ฉีดร่วมกับสารตัวอื่นเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไร เช่นการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแยกไม่ได้นะคะ ว่าเกิดจาก ยาตัวไหน ก็แนะนำให้เลี่ยงไปก่อน ถ้าอย่างเป็นโบท็อกแนะนำให้เลี่ยงประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นฟิลเลอร์ก็สองอาทิตย์ค่ะ
อันนี้ประมาณกี่วันมันถึงจะเห็นผลชัดนะคะ
ก็ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ผิวจะเริ่ม ชุ่มชื้นขึ้นค่ะ แล้วก็เห็นผลชัดสุดก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนาะ ทำให้ผิวฟูมากขึ้น กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผลข้างเคียงมันจะมีอะไรไหมคะ
ผลข้างเคียงก็จะมีเขียวช้ำได้นะคะ อาการบวมแดงเขียวช้ำได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้าเขียวช้ำอะค่ะ ก็อาการจะหายเองประมาณสักเจ็ดถึงสิบสี่
อืม
วัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นม่วงเขียวเหลือง
อืม
แล้วก็จะหายไปเองค่ะ
แล้วอย่างนี้คนมีโรคประจำตัวสามารถฉีดได้ไหมคะ
มีโรคประจำตัวก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคอะไรนะคะ กลุ่มโรคที่ไม่แนะนำให้ฉีดเลยก็คือหนึ่งเป็นพวกโรคมะเร็ง สองก็คือเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ อันนี้ก็คือไม่แนะนำเลยค่ะ
อืม แล้วจุดเด่นของ พี อาร์ พี ที่รับใช้อะค่ะคืออะไรอะคะ
ค่าจุดเด่นของ พี อาร์ พี ของที่ร้านนะคะ จะเป็น Premium พี อาร์ พี ค่ะ อ่า ก็คือจะนำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ข้อดีก็คือจะเป็นระบบปิดทั้งหมด จะมีจะเป็นระบบที่มีความ sterile มากค่ะ โดยสามารถคัดกรองเม็ดเลือดแดงได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เม็ดเลือดขาวนะคะ ก็จะคัดกรองได้น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะลดโอกาสการ อักเสบ การติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็คือมันก็จะแบบสะอาดมาก
ใช่ค่ะค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็เป็น Premium PRP ค่ะเจ้าแรกค่ะที่ผ่านอย.ทั้งระบบนะคะทั้งตัวเครื่องปั่นแล้วก็ตัว tube ด้วยค่ะ
ๆเอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเลเซอร์ไปด้วยทำ พี อาร์ พี ไปด้วยหรือว่าทำอื่นๆไปด้วยที่ไม่ได้ฉีดอะค่ะได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็อ่าถ้าเป็นกังวลพวกหลุมสิวอย่างนี้นะคะเราก็ทำพวกเครื่องเลเซอร์รักษาหลุมสิวแล้วก็สามารถเอาตัว พี อาร์ พี เนี่ยเอ่อทาหรือว่าฉีดไปได้ค่ะก็จะช่วยรักษาหลุมสิวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะโอเคค่ะฉีดเสร็จแล้วนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้ว ดีค่ะหมอมือเบาค่ะ
เจ็บไหมคะ
มันก็เหมือนเหมือนมดกัดอะค่ะทั่วหน้าโอเคนะคะคือในเลเวลที่ทนได้แบบไม่เจ็บมาก
อ๋อ อ๋อ